สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอลิลินช่อง Tarot by Lilyn รับดูดวงโดยแม่หมอลิลินศาสตร์ไพ่ยิปซีทาโร่นะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นการเปิดดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ของผู้ที่เกิดวัน พฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน จะอยู่ในคลิปก่อนหน้านะคะ ย้อนไปดูได้เลย ชาวส่องก็ดูได้นะคะ สำหรับการเปิดดวงแบบนี้แม่หมอจะเป็นการเปิดดูดวงแนะนำและเตือนนะ จะเป็นการดูโดยรวมนะ ทั้งเรื่องการการงานเงิน ความรักสุขภาพ รวมถึง สิ่งที่ไพ่จะเตือนแนะนำนะคะ ตามหน้าไพ่เด่นๆเลย เอาละสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกแม่หมอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ การอ่านดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นดวงแบบ general นะคะ ตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ให้ดูแบบเพลินๆ สนุกๆ ขำๆนะ อย่านำไปคิดมากนะ ดูแบบเพราะว่าไม่มีอะไรดูก็ได้ ดูตอนอาบน้ำ ดูตอน กินข้าวก็ได้ เออ ดูแล้วก็ไปปรับปรุงประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ อย่านำไป เอ่อ ทำให้ชีวิตตัวเองย่ำแย่นะ แบบนี้แม่หมอไม่เอานะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันที่คนเกิดวันพฤหัสบดีเลยนะ นี่เลย หนึ่งนาที ห้าสิบวินะคะ สับไพ่สักครู่หนึ่งนะ เอาละค่ะ ขอไพ่ให้กับคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำรายสัปดาห์ หนึ่งถึงเจ็ด หน่อยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ควีน คุณต้องระวังเจอคนกระล่อนปิ้นป้อนเนี่ย คนที่มาเอาเงินคุณอะ คนที่มายืมเงินคุณอะ อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ หน้าเก่าหรือหน้าใหม่ก็ได้ มาเอาเงินคุณอีกแล้ว อ่ะ แม่หมอชัดแล้วว่าอาจจะเป็นคนเก่า คนเก่าๆที่จะมาขอยืมเงินคุณอีกแล้ว คนที่ มีไหม ร้อยสองร้อยห้าร้อย ขอยืมก่อน แล้วก็หนีหายเงียบไปเลยนะ เรื่องเงินนะ ระวังนะ เตือนนะ หรืออาจจะเป็นเงินก้อนหลักพันหลักหมื่นได้เลย รวมถึงเรื่องงาน งานนี้ต้องระวังมีปากเสียงหรือว่าทำไม่ถูกใจเจ้านาย ทำไม่ถูกใจเจ้านาย ทำไม่ถูกใจ ลูกน้องบริวารไม่ค่อยเชื่อถือ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในสัปดาห์นี้ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย เขาจะมองว่าคุณเนี่ย ทำไมสัปดาห์นี้คุณหยิ่งจัง ทั้งๆที่คุณก็ทำเหมือนเดิมนะ คุณก็ทำหน้าเหมือนเดิม นิสัยคุณก็เหมือนเดิม แต่ว่าด้วย ด้วยที่ว่าดวงคุณอะ อาจจะเป็นเพราะว่า เออ ไพ่มันขึ้นใบนี้มา คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าหน้าคุณนิ่งกว่าเดิมไหม หรือคุณใจคุณเย็นมากขึ้น หรืออาจอีกในหนึ่งก็คือคุณอาจจะทำตัวเหมือน เหมือนเด็กเกินไป ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมสัปดาห์นี้มันแปลกๆไปหรือเปล่า อ่ะ การเรียนนะคะ การเรียนต้องระวังงานค้างที่สะสมหมักหมม ใครที่หวังเกรดไว้อาจจะต้องพยายามอีกนิดนึง มันใกล้จะถึงฝั่งแล้ว มัน มันจะดีแล้ว เกือบจะดีแล้ว อีกนิดนึงนะ พยายามสู้เข้าไว้ สุขภาพระวังช่วงหัวไหล่นะ หัวไหล่ต้นคอหันฟึบหันฟับ รวมถึงช่วงแขน ช่วงข้อมือ นิ้ว ของมีคมด้วยระวัง รวมถึง เอ่อ สุราเมรัย ผิดศีลและผิดศีลธรรม ผิดกามได้นะ คุณต้องระวังนะ รักษาศีลหน่อยนะ คุณวันพฤหัสนะคะ ใครที่มาพูดไม่ดีใส่ หรือว่ามาทำตัวแย่ๆย่ำแย่ใส่คุณก็ไม่ต้องไปสนใจเขา เขาเข้ามาเพื่อที่จะปลุกความเป็นมารในตัวคุณอะ ปลุกมารในตัวคุณอะ คุณต้องระงับไว้ให้ได้ นั่นแหละ อ่ะ ขอไพ่แนะนำสามใบ ให้กับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ขอไพ่สามใบค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพื่อนช่วยเหลือคุณดี รวมถึงเปิดขยายหน่อยนะคะ เรื่องเงินเรื่องงาน ขยันเข้าไว้ ขยันนะ ต้องขยันนะ ไม่ขยันจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณเนี่ยคบแต่มิตรที่ดีๆเข้าไว้ เลือกคบนะ สองสามคนไม่เป็นไรดีกว่า สิบยี่สิบคน แต่ว่ามาทำให้คุณเนี่ยปวดหัววุ่นวายนะ อ่ะ จบกันไปแล้วสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ต่อไปเป็นวันศุกร์นะคะ ห้านาทียี่สิบวิจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นค่าครูด้วยนะ สิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆ ที่มันยังค้างคาไม่จบ เรื่องเอกสาร เรื่องการขอความช่วยเหลือ เรื่องเงิน เรื่องการทะเลาะ เรื่องการกลับไปแก้ไขในสิ่งเก่าๆ ที่มันผิดพลาดไป ระวังนะ ปากเสียงกับคนรอบข้างนี่ง่ายมาก เรื่องเล็กๆ เรื่องเก่า รวมถึงเรื่องที่มันเล็กน้อยอะ แต่ว่าทำให้มันใหญ่โตได้อะ รวมทั้ง รวมถึงเรื่อง เรื่องที่มันยังสะสางไม่จบนะ ไม่จบไม่สิ้นเรื่องเงินเรื่องทอง คุณจะต้องระวังว่ามันอาจจะต้องกลับมาเพื่อเคลียร์ให้มันจบในสัปดาห์นี้ให้จบจริงๆ แม่หมอมองเห็นถึงความเหน็ดเหนื่อย ความที่คุณอยากจะจบแหละ แต่ว่ามันยังคาราคาซังอ่ะ คุณต้องใจเย็นๆนะ อารมณ์เย็นๆลงนิดนึง เพราะว่าคุณเนี่ย ควีนถือไม้เท้า เอ่อ ควีนถือไม้เท้าเลยนะ ร้อนเลยอะ ร้อนพร้อมจะตึงตังกับทุกคนได้ตลอดเวลา แม่หมออยากจะให้ใจเย็นๆ เวลาขอความช่วยเหลือของกับใคร รวมถึงเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะ จะขอความช่วยเหลือใครต้องใจเย็นๆ ส่วนเรื่องการเรียนแน่นอนทะเลาะกับอาจจะต้องมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าครูบาอาจารย์ได้นะ ระวังระวังระวัง อาทิตย์นี้มีแต่ระวังทั้งหมดเลย สุขภาพ ปวดหัวเป็นไข้ ข้อขาข้อเข่า ช่วงสะบั้นตูดลงไปอ่ะ ทำงานหนักไง ก้มๆเงยๆ อืม ความรักความรัก ความรักงอนง้อกันเยอะมากเลย งอนง้อ ทะเลาะกันบ่อยด้วย แต่ว่าไม่เลิกกันนะ เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็ดีกันเหมือนเดิม อ่ะ ขอไพ่สามใบแนะนำให้คนเกิดวันศุกร์หน่อยค่ะ ไพ่สามใบแนะนำให้คนเกิดวันศุกร์หน่อยค่ะ โอ้โห คนวันนี้นี่ชอบคิดแต่เรื่องเงินนะ เรื่องเงินกับการหาเงินน่ะ วิธีหาเงินใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่อยากจะได้แต่เงิน เอาละแนะนำหน่อยละกันว่า ทำบุญหน่อยละกัน เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวร ใส่บาตรก็ได้ง่ายๆ หรือว่าทำบุญออนไลน์ก็ได้สมัยนี้ สมัยนี้คือทำบุญง่ายมากอะ แค่ แค่คุณเข้าแอปพลิเคชัน หรือว่าช่องทางการบริจาคอะไรทั้งหลาย แต่อยากจะแนะนำนะ แล้วก็เตือนไว้ว่าจะให้ใครเช็คดีๆ ขนาดเช็คดีแล้วบางคนก็ยังโดนหลอกได้นะ เออ เพราะว่าเจอกันเยอะ ให้ทำกับตัวตัวหรือว่าไปที่วัดอะชัวร์ๆสุด แต่ก็ต้อง save ร่างกายด้วยนะคะ นะ save จิตใจ ทำบุญก็ทำที่มันจะลงใจมูลนิธิ วัด ผู้ยากไร้ บริจาคโลงศพเอ่ยอะไรเอ่ย เออ นะ คนเกิดวันศุกร์นะ โอเค จบกันไปแล้ว คนเกิดวันศุกร์ ต่อไป วันเสาร์นะ เก้านาทีห้าวิ ขอไพ่แนะนำ อ๋อไม่ใช่ ขอไพ่ ขอไพ่หน่อยค่ะ ยังไม่แนะนำนะ ยังไม่ได้เปิด ขอไพ่สำหรับคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ โอ้ หนักเลยเหรอ มีทั้งไม้เท้าทั้งดาบขึ้น หนักเลยเหรอคุณ ทำไมล่ะมันแบกภาระอยู่คนเดียวเลย ภาระทั้งเรื่องงานเงินครอบครัว ความรัก แบกอยู่คนเดียวเลยอะ วางบ้างก็ได้ วางบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปคิดมากซะทุกเรื่องหรอก ไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคนนะ เอาแค่ตัวเองก่อนตอนเนี้ย สัปดาห์เนี้ย เอาแค่ตัวเองไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องทุกข์ทรมาน ไม่ต้องทนกับสิ่งที่มัน สิ่งที่มันเหนื่อยอะ คุณต้องปล่อยวางบ้าง รวมถึงเรื่อง เรื่องงานเรื่องเพื่อนนะ อยากจะเตือนว่า เออ คุยก็คุยให้มันแบบเคลียร์ๆเรื่องงานอะ ไม่ใช่คุยครึ่ง เอ่อ เว้นครึ่งมันก็จะทำให้อะไรวะ ทำยังไงเนี่ย ทำไม่เป็น ทำไม่ถูก แล้วก็จะทะเลาะกันทีหลัง รวมถึงเจ้านาย เจ้านายช่วยเหลือคุณดี แต่ว่าจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ลูกน้องบริวาร เรื่องเงิน รู้สึกว่ายัง ยังติดติดขัดขัดนะ ใช้จ่ายไม่คล่องเท่าไหร่ รายจ่ายยังน้อย ราย อ่า รายรับยังน้อย รายจ่ายยังมาก ครอบครัวที่เป็นครอบครัวกันต้องระวังว่าจะทะเลาะกันเรื่องเงินนั่นแหละ เรื่องเงินเรื่องความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยนะ ทำไมคุณทำอย่างนี้ คุณก็ต้องเข้าใจฉันบ้างสิ เอาอีกฝ่ายก็บอกว่า เข้าใจแล้วไง คุณน่ะไม่เข้าใจผมเลย นั่นแหละ ทะเลาะกันเลย ใจเย็น ใจเย็น อารมณ์ อารมณ์ร้อนๆเนี่ย ดับลงหน่อย ดับลงนิดนึง ช่วยกันทำมาหากินเหมือนเดิมก่อน อย่าเพิ่งหนีกันไปไหน นะ รักใหม่ๆ รักใหม่ๆเข้ามาก็ยังไม่เอาหรอก ช่วงเนี้ย มันดูยุ่งยาก แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะ แต่มันจะหน่วงๆอ่ะ ไปแบบวัชราวลีอ่ะ หน่วงๆอ่ะ นะ เก่าอยู่เหมือนกันนะเพลงนี้ <laughs> อ่ะ โอเค จบกันไปแล้ว สำหรับอันนี้ไพ่วันเสาร์ ขอไพ่แนะนำสามใบให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขอไพ่สามใบแนะนำให้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ สามใบ อ่า สิ่งเก่าๆที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณจะเก็บมาคิดมันทำไม อีกใบหนึ่งนะ อะไรที่ตัดสินใจไม่ได้คุณรีบเลย คุณไตร่ตรองและรีบตัดสินใจเลย ทางไหนก็ดีที่คุณคิดว่าดี มันจะ มันจะดีหมดแหละ แต่มันจะดีคนละแบบ เอฟเฟกต์มันมีหมด ถึงคุณตัดสินใจทางนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็เป็นทางที่คุณสบายใจ หรือว่าคุณจะตัดสินใจอีกทางหนึ่งที่มันดีกว่า แต่คุณไม่ค่อยสบายใจเนี่ย อ่ะ คุณเลือกเลย นะ คุณต้องเลือก เลือกที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆ เลือกไปแล้วคุณให้มันจบเรื่องเนี้ย ไม่งั้นมันจะค้างคา นะ พยายาม พยายาม manage พยายามจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้ดีด้วย นะ สัปดาห์นี้ นะ คนเกิดวันเสาร์ ต่อไป คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์สีแดง สีส้มใช่ไหม สิบสองนาทีห้าสิบ ห้าสิบวิ ว่ายังไงคะ คุณเกิดวันอาทิตย์ กดไลค์กดแชร์กันหรือยังเอ่ย ชาวซอง กดไลค์กดแชร์ก่อนนะ กดติดตาม จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนี้ คนวันอาทิตย์ ขอไพ่หนึ่งค่ะ ส่งไม้เท้าสิบเหรียญ โอ้ย Tower อะไรมันเกิดกระทันหันเหรอ ทำไมล่ะ อยากเลื่อนขั้นเหรอ หรืออยากลาออกตรงนี้เพื่อไปเลื่อนขั้นอะไรที่มันดีกว่านี้ หรือเขาไม่ให้คุณได้ดั่งที่หวัง คุณยื่นข้อเสนออะไรไปเขาก็ยังไม่ให้ใช่ไหม งานเงินนะ ผู้ที่มีงานเงินนะ เงินงาน เขาต้องการผลงานคุณมากกว่านี้ คุณถึงจะได้เลื่อนขั้น คุณถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าถ้าคุณลาออกตอนเนี้ย เขาก็ no สน no care นะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าเอออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า หรือคนที่เพิ่งตกงานจะหางานใหม่ ก้ำกึ่งนะ ห้าสิบห้าสิบ ว่าได้ แต่คุณไม่เอา ได้ แต่ว่าไม่ถูกใจ ได้ แต่เงินเดือนน้อย คนที่มีความรักคู่รักต้องระวังว่าเออคุณไป คุณไป เอ่อ จำกัดชีวิตเขามากเกินไปหรือเปล่า คุณไปทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือเปล่า ปรับนิสัยคุณนะ ปรับนิดนึง ปรับ ปรับให้มันเข้ากันได้นิดนึงอ่ะ เขาร้อนคุณเย็น คุณเย็นคุณร้อน เออไม่ใช่ เขาร้อนคุณเย็น คุณเย็นเขาร้อนอย่างเงี้ย เออ มันถึงจะอยู่กันยาก คุณได้ กันได้ โอ้ย ไม่ใช่อยู่แล้วมันร้อนทั้งคู่ก็ตายระเบิดตู้มแบบนี้เลย อ่ะ เตือนหน่อยละกัน ระวังฟืนไฟ ฟืนไฟบางที่บางท่านอาจจะน้ำท่วมนะข้างล่าง แล้วก็ต้องระวังฟืนไฟนะ คัดองคัดเอาดูดีๆ หรือว่าไฟรั่วไฟช็อต ระวังบุตรหลานคุณได้นะ เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กฟงปลั๊กไฟอ่ะ นะ เรื่องเงิน เรื่องงาน เตือนอีกนิดนึงว่างานเยอะ แต่เงินเท่าเดิม ใครที่คิดจะลงทุนเสริมอะไรใหม่ๆนะ หาหุ้นส่วนดีๆ หรือว่าลองศึกษากรณีศึกษาอะไรให้มันดีๆนะ เพราะว่าการลงทุนช่วงนี้ก็ถือว่าอย่ากระทันหันอะ กระทันหันแล้วมัน Tower มันจบอะ ถ้าคุณไม่กระทันหัน คุณค่อยเป็นค่อยไปในสัปดาห์นี้ แม่หมอว่ามันจะไปได้ดีในอนาคต แล้วมันจะเฉิดฉายรุ่งมาก อืม นะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ตามนี้ อ้าว ขอไพ่แนะนำสามใบให้คนเกิดวันอาทิตย์หน่อยค่ะ ไพ่สามใบ คำแนะนำ คำแนะนำ โอ้ย แฮงแมน ใครที่อยากเรียนต่อนะ หาได้เลย แม่หมอว่าได้ไป ส่วนใครที่กำลังคิดมากคิดหนัก เหนื่อย ท้อแท้ วุ่นวายใจ ลองออกไปหาอะไรทำใหม่ๆไหม ออกไปเที่ยว ออกไปชวน เอ่อ ชวนคนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน ไปเที่ยวหน่อยไหม ไม่ต้องไปไกลก็ได้ อาจจะไปกินอะไรนอกบ้านนิดหน่อย เออ ไปใช้ชีวิตนิดนึง เพราะคุณอยู่แต่กับตัวคนเดียวอ่ะ คุณจะอย่างเงี้ย คุณจะแฮงแมนอ่ะ แล้วคุณจะ คุณจะคิดมาก คุณจะอยู่แต่กับต้นไม้ใบหญ้า คุณจะอยู่แต่กับในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆ เออ คุณจะต้องแบบหาอะไรสิ่งแปลกใหม่ นะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืนอยู่อีกคลิปนึงนะ ย้อนไปดูได้ แล้วก็ใครชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะแม่หมอมีพิกอากาศด้วยไปดูได้ โอเค แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ